สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องใบชามะรุม ออร์แกนิก ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงสุด และผมได้ทำขึ้นทุกปีไว้เพื่อบริโภคเอง และก็แจกเพื่อนๆ ที่สนใจเพื่อสุขภาพ ตัวอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนั้น เป็นซองกระดาษบรรจุ 25 กรัมนะครับ และซองนี้ก็เป็นซองที่ สลายได้ง่าย พร้อมกับฉลาก พูดถึงสรรพคุณต่างๆของใบชามะรุม เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายว่าใบชามะรุมนั้น มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะได้ค้นพบและวิจัย มาแล้ว ได้พบว่ามีสาร ต้านอนุมูลอิสระ และสร้างภูมิคุ้มกันต่อร่างกาย นอกจากนี้แล้วยังมีคุณค่าทางอาหารสูงและอุดมด้วย เกลือแร่โปรตีน วิตามินเอและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ฉะนั้นคนที่ ไม่เคยดื่มหันมาดื่มใบชามะรุม เพื่อสุขภาพกันครับ ขอบคุณครับ